กระแสความนิยมรถไฟฟ้าในไทยยังแรงต่อเนื่อง แต่หลายเสียงยังรอคอยเมื่อไรรถกระบะไฟฟ้าจะมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เอาใจคนชอบความแกร่งความมันสไตล์รถกระบะเท่านั้น การรอคอยใกล้สิ้นสุดเมื่อ อีซูซุพร้อมก้าวสู่โซลูชันอันหลากหลายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน เปิดตัวนวัตกรรมยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เรียกความสนใจจากคนรักรถได้อย่างยอดเยี่ยม นำทัพโดยรถกระบะไฟฟ้าต้นแบบที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% กับ Isuzu D-Max EV Concept รถปิกอัพ 4 ประตูขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time โดยใช้แพลตฟอร์มเดียวกับรถปิกอัพเครื่องยนต์ดีเซล ชุดมอเตอร์คู่และเฟืองท้ายที่พัฒนาขึ้นใหม่ ทำงานร่วมกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้มั่นใจทุกสภาพถนน เหมาะสมกับการใช้งานของรถปิกอัพที่สร้างสมดุลในการขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลและเพิ่มขีดความสามารถในการบรรทุกอันยอดเยี่ยม มีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง 2 ตัวแรงบิดรวมกัน 325 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งเป้าให้รถสามารถขับขี่ได้ในระยะทางที่มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โครงรถและตัวถังแข็งแกร่งช่วยเพิ่มความสามารถในการลากจูงได้อีกด้วย โดยมีแผนจะเริ่มผลิตเพื่อส่งออกอย่างเป็นทางการจากฐานผลิตในประเทศไทยปี 2568 และจะเปิดจำหน่ายในทวีปยุโรป เช่นนอร์เวย์ในปี 2568 ต่อด้วยสหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย ไทย และประเทศในภูมิภาคอื่นๆต่อไป อีกรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือรถปิกอัพ Isuzu D-Max Highlander MHEV ใช้ระบบทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ติดตั้งแบตเตอรี่ 48 โวลต์ ทำหน้าที่เสริมกำลังขับเคลื่อนให้กับเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power เพื่อลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์ในการออกตัว และยังสามารถช่วยลด CO2 ได้อย่างมาก หากใครกำลังมองหารถบรรทุกไฟฟ้า Isuzu FEV ด้วยการออกแบบรถบรรทุกไฟฟ้าโดยเฉพาะที่คำนึงถึงความสมดุลของการกระจายน้ำหนัก ระยะช่วงล้อหลัง และรัศมีวงเลี้ยวที่เหมาะสม แถมยังใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับรถบรรทุกเครื่องยนต์ดีเซล แบตเตอรี่เลือกได้ 2-5 ก้อนให้เหมาะสมกับการขนส่ง ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเมื่อปี 2566 มาแล้ว นอกจากนี้ยังมีรถบรรทุกไฟฟ้าขนาดกลางเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน Isuzu Elf FCEV ที่เหมาะกับการใช้งานรถบรรทุกหนัก และไม่ก่อให้เกิดมลพิษ เป็นการเพิ่มตัวเลือกรถบรรทุกในตลาดตอบรับความต้องการก้าวสู่ยุคความเป็นกลางทางคาร์บอน ผู้บริหารอีซูซุบอกว่าอีซูซุได้ตั้งเป้าหมายจะสร้างเสริมการขับเคลื่อนอย่างสร้างสรรค์ของโลกโดยการนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าประเภทต่างๆ และรถเครื่องยนต์ดีเซลหลากชนิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงตามนิยามคุณค่าผลิตภัณฑ์ 3 ประการ คือความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความเป็นมิตรกับผู้ใช้รถ และความน่าเชื่อถือและความต่อเนื่องในการดำเนินงาน โดยแผนงานด้านสิ่งแวดล้อมปี 2573 มีเป้าหมายที่จะนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าประเภทต่างๆ ทั้งรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่ รถปิกอัพและรถบัสโดยสารอย่างครบถ้วน เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยในการผลักดันให้ประเทศไทย เดินหน้ามุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนที่ตั้งใจไว้